สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้การงานของท่านจะราบรื่นและคล่องตัวดีหรือไม่ มีเงินให้ใช้จ่ายคล่องมือไหม แล้วความรักของท่านทั้งคนโสดและไม่โสดเป็นยังไงกันบ้างในรอบสัปดาห์นี้ เอาละค่ะ เรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะมีข่าวดีบางอย่างเข้ามานะคะ ถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอคอยคำตอบ หรือรอคอยเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สัปดาห์นี้ท่านจะได้รับข่าวนั้นๆนะคะ ปัญหาต่างๆ ที่ท่านพยายามที่จะแก้ไขจะสำเร็จค่ะ มีโชคลาภนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงาน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่น การเริ่มต้นโครงการโครงงานใหม่ๆ หรือแม้แต่การเริ่มต้นทำอะไรในรอบสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนาและชาวราศีธนูนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าอุปสรรคจะน้อย สัปดาห์นี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงาน เพราะหนึ่ง งานที่ท่านทำไม่ค่อยมีปัญหา ต่อมานะคะ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคน support หนุนหลังท่านแต่ไม่เปิดเผย ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม มักจะมีคนคอยช่วยเหลือ ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ สัปดาห์นี้ท่านจะมีความสุขกับการทำงานนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ท่านนั้นทำ อา อาจจะเป็นได้รับโอกาสให้ ได้โชว์ศักยภาพ โชว์ฝีมือ จะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ค่ะ จะได้ รับผิดชอบอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งเกิดจากตัวท่านนะ ท่านเป็นคนที่เก่งขยัน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม นะคะ จะอยากทำหรือไม่อยากทำ ถ้าท่านได้รับมอบหมายให้ท่านทำ ท่านทำนะคะ ถ้าท่านได้รับมอบหมายให้ทำ ท่านจะทำเต็มที่ ส่งผลให้ความสามารถของท่านในด้านนี้ ความพยายามของท่าน ความขยันหมั่นเพียร นี่แหละค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจท่านจะได้รับโอกาสดีๆแน่นอน ตัวท่านเองก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มด้วยนะคะ เป็นคนที่คิดอะไรก็มักจะเป็นงานและเงินค่ะ ท่านใดที่ทำงานประจำและรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำหรืองานอิสระฟรีแลนซ์สัปดาห์นี้งานใหม่ๆจะเข้ามาเพิ่มนะคะ วางแผนการทำงานให้ดีๆนะ ฉะนั้นเริ่มต้นสัปดาห์รีบเคลียร์งานที่สำคัญสำคัญรอได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีงานใหม่ๆเข้ามาและเป็นงานที่ท่านคาดไม่ถึงมาแบบปุบปับฉับพลัน แต่เป็นงานที่ดีเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่าน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นสัปดาห์แห่งการทำเงินค่ะ ฉะนั้นท่านจะต้องจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมได้ให้ทำ อย่ามัวแต่เสียดายผลกำไรที่ขาดหายไป ถ้าท่านนะคะให้ใจลูกค้ามีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่มในรอบสัปดาห์นี้อาจจะได้จากลูกค้ารายเก่า หรือได้จากลูกค้ารายใหม่ และลูกค้าจะช่วยท่านโปรโมทร้านนะคะ เขาจะแนะนำกันปากต่อปาก มันจะมีเรื่องน่าดีๆ เรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับชาวลัคนาและชาวราศีธนู งานเด่นบางท่านถึงขั้นที่ว่า มีข่าวดีในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเลยทีเดียวนะคะ ท่านอาจจะได้รับข่าวบางอย่างที่ทำให้ท่านชื่นอกชื่นใจ เหมาะแก่การพูดคุย เหมาะแก่การยื่นเอกสารด้วยนะคะ เพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม อุปสรรคจะน้อย ปัญหามีเข้ามาแต่จะเป็นปัญหาจุกจิก แก้ไขได้ไวนั่นเองค่ะ ฉะนั้นลุยให้เต็มที่อยากทำอะไรทำเลยนะคะ เป็นจังหวะที่ดีนะ ต่อมาเรื่องเงินเงินทองทองของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเข้ามาดีนะคะโอ้โหท่านขยันนะหาเงินเก่งมาก บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง มีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้ คือพูดง่ายๆ ท่านใดที่กำลังยื่นเอกสาร ซื้อบ้านซื้อรถจะสำเร็จ ยื่นเอกสารเพื่อขอกู้ยืมเงินจะสำเร็จ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จ ถามว่าใครล่ะ ใช่ไหมคะ ท่านรู้แหละว่าท่านจะขอกู้ขอยืมหรือว่าอาศัยใครได้นะคะ ทำนะ ถ้าท่านใดกำลังวิตกกังวลใจเรื่องเงินเงินทองทอง ขอความช่วยเหลือจากรายได้ให้ทำเลยค่ะ ไม่ต้องไปนั่งเกรงใจใครทั้งสิ้นนะคะ เอ่ยปากเถอะจะสำเร็จ เพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้ถ้าท่านคาดหวังเงิน คาดหวังงานมักจะได้รับข่าวดีนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะเฟื่องฟูเลยทีเดียว การเงินน่าอิจฉานะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆในการทำงาน หาเงินเพิ่มท่านจะค้นพบ บางท่านจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน แต่เป็นการปูพื้นฐานมาแล้ว ในช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเก็บเกี่ยวท่านมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยคาดหวังเงินจากส่วนใดก็มีโอกาสที่จะได้มาเพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเข้มแข็งไม่กลัวอุปสรรคเหนื่อยไม่กลัวท่านพร้อมที่จะสู้และลุยเรียกได้ว่าฉันจะตะบี้ตะบันทำจนกว่าฉันจะได้รับความสำเร็จในสิ่งที่ฉันกำลังทำนี่คือบุคลิกของท่านในรอบสัปดาห์นี้คำว่าท้อแท้คำว่าสิ้นหวังไม่มีในชาวลัคนาและชาวราศีธนูส่งผลให้การเงินของท่านหมุนเงินได้คล่องนะคะพ่อค้าแม่ขายเงินเข้ามาดีมากบอกเลยว่าเงินเข้ามาดีจะไม่มีคำว่าขาดทุน นะ ต่อมาท่านใดที่ทำงานบริการ ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดโดดเด่นมากในรอบสัปดาห์นี้นะคะท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวจากงานประจำก็เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะหมุนเงินได้มีคนช่วยเหลือนะคะมีคนคอยหนุนหลังท่านด้านการเงินบางท่านนะมีดวงได้สิ่งของแต่เป็นในรูปแบบที่ว่ามีคนนำมามอบให้นะคะบ้านและรถจะนำเรื่องชื่นใจมาให้นะคะท่านใดที่รอจังหวะและอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับบ้านรถมรดกทรัพย์สินกำลังจัดการเรื่องอะไรอยู่ในรอบสัปดาห์นี้จะส่งผลดีกับตัวท่านนะคะสิ่งที่ท่านทำถึงแม้ว่าจะยังไม่สำเร็จเพราะบางเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ต้องใช้เวลาในการทำแต่ท่านก็มีความคืบหน้าไม่นิ่งแน่นอนสำหรับสิ่งที่ท่านทำรอคอยคำตอบเรื่องเงินเงินทองทองก็จะเข้ามาด้านค่าใช้จ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับคนรอบข้างนะคะค่าใช้จ่ายหมดเงินไปกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับงานเข้ามาด้วยนะคะบางท่านอาจจะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนหรืออาจจะได้ใช้จ่ายเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ในการทำงานค่าใช้จ่ายภายในบ้านบางอย่างหมดต้องซื้อเพิ่มนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้คล่องนะถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมในรอบสัปดาห์นี้พอไหวนะคะพอได้แต่ว่าท่านใดที่ไม่มีดวงก็ขอย้ำว่าอย่าเสี่ยงนะคะท่านใดที่เป็นนักลงทุนก็พอมีลุ้น มีโอกาสได้ผลกำไรในบางวันค่ะ เอาล่ะ การเงินยังไงก็หมุนเงินได้นะคะมีคำว่าเรื่องใจฟูน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างความรักในรอบสัปดาห์นี้เอ่อความรักในคนโสดสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่ท่านมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีกับหัวใจถ้าจะปิดกั้นก็ยังอยากมีความรักอยู่แต่ว่าสัปดาห์นี้ท่านจะมีอารมณ์คล้ายๆกับว่ารักไม่ยุ่งขอมุ่งแต่งงานได้ไหมขอเรียนก่อนได้ไหมอารมณ์ประมาณนี้เพราะท่านกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะส่งผลให้ลืมเรื่องความรักไปเลยแต่ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ แต่เอาเข้าจริงๆท่านมีความสุขกับคนรอบข้างมากกว่านะคะ หรือมีความสุขที่ได้ทำงานได้เรียนในสาขาหรือว่าวิชาที่ ท่าน กำลังคือมันจะมี การเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนั่นเองนะคะ ส่งผลให้ท่านมีความสุขในเรื่องนั้นมากกว่า สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้ท่านต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ ระวังจะทะเลาะกัน อาจจะไม่ถึงขั้นทะเลาะแต่ระวังจะขัดแย้งกันหรือว่างอนกัน ด้วยเรื่องเงินเงินทองทองหรืออาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกัน ฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆมีเหตุมีผลใช้เหตุผลในการพูดคุยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะคารมนะคะถ้าท่านใจเย็น ระมัดระวังคำพูดเวลาที่อยู่กับคู่ครองคนรักเป็นสัปดาห์ที่ดีนะเพราะถ้ามีปัญหาคู่ครองคนรักจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในบางเรื่องนะคะ ค่ะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ